ออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับโค้ชเกตนะคะ กับเพจแม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตนะคะ ก่อนอื่นนะ มื้อเที่ยงวันนี้เนาะ เกริ่นไปแล้วว่าเรามีเมนู สุขภาพมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอเช็ค เสียงดูก่อนว่า เสียงมาหรือยังเอ่ย ได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าคะ ชัดเนาะโอเค
เจอกันอีกแล้วกับ
มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูง่ายๆ มื้อเที่ยง ที่แบบ เราสามารถทำได้ ไม่ยาก นะคะ เดี๋ยว ขอขอเสียงเพลงก่อน เราจะขอเสียง <laughs> เพลงอยู่ไหนลือ ก็จะเป็นเมนูที่เรา ถ้าพวกสายสุขภาพเขาจะคุ้นเคยกันเรียกว่าอ้วกแมว <laughs> อ้วกแมวนะคะ แต่ว่า แต่มันอร่อยนะ มันอร่อยมากเลย จะบอกว่ามันอร่อยมากเลย
เสียดาย
นะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดเพลงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่เดียวอย่าเพิ่งดิ ตัดไปยัง
ทุกเสี้ยวความรู้สึกรอไม่ได้ เฉลี่ยเพิ่มหนึ่งเสาทุกหนึ่งชั่วโมง
มีโฆษณามาขั้นกลางอีก
ดีแทค
เปิดเพลงก่อนนะคะ โอเคก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กระทะใบเดิมของเรานะคะ แล้วเรา เปิดไฟก่อน ทำแบบเรียวเลยทำแบบ ทำแบบให้เห็นกันเลยว่า ทำแบบไหนยังไงใส่อะไรมั่งอ่ะวันนี้เรามีแขกพิเศษรับเชิญมา member เรามาที่ห้องนะคะ <laughs> ใครเอ่ยเมนให้หน่อยนะว่า ว่าว่าว่ามาว่ามาอยู่ที่ห้องนะคะเมนูนี้คือจะทำให้เขาทานนั่นแหละนะคะ เราก็จะ ตั้งไฟ โอเค เสร็จแล้วทีนี้ส่วนผสมของเรานะคะ อันนี้ก็จะมี เราจะใส่อันนี้ไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรตีนเนาะจาก นมถั่วเหลืองออร์แกนิกนะคะ เราก็จะใส่ไปนะคะ คือมันเข้มข้นมากเลยนะคะอันนี้คือไม่ไม่มีน้ำตาลเนาะจะจะแนะนำเป็นยี่ห้อไฮโปรตีนอ่า ตา โทพุซัง โทพุซังนะคะ แล้วเราก็จะ มันน้อยไปเนาะมันมีครึ่งครึ่งขวดเราก็จะใส่ นมโรงเรียนลูก เพิ่มเข้าไปนะคะ นมโรงเรียนลูกเยอะมาก ใส่ไปเลยนะคะเราจะใส่ไปเลย ใส่ไปกล่องหนึ่งไปเลย เราจะรอให้ มันอุ่นๆร้อนๆนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะ ใส่ วันนี้เนี่ยจะเป็น อันนี้เนี่ยเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ตเราจะใช้ข้าวโอ๊ตอ่ามีธัญพืชสวัสดีค่ะเพื่อนจอยเพื่อนจอยมาอีกแล้วนะคะวันนี้มื้อเที่ยงได้อะไรทานคะมื้อเที่ยง ก็ข้าวโอ๊ตเนี่ย มันก็จะมี สองเป็นยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีแบบ แบบหยาบกับแบบละเอียดนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นมีธัญพืชผสมก็จะเลือกสองอย่างนะคะเพื่อที่แบบ อ่าให้มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเรามาใส่ในกระปุก พี วี พี นะ ก็จะมีลูกเกดมีข้าวโอ๊ต มีกล้วยอบ นะคะ เราก็จะใส่ ใส่ลงไปเดี๋ยวรอให้มัน อ่าเริ่มอุ่นแล้วนะคะเราก็จะ คนนิดนึง เราก็จะใส่ไปนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ มันก็จะคล้ายๆอ้วกแมวนิดนึงนะแต่ว่าถ้าสายสุขภาพสายเวทหรือว่าสายลดน้ำหนักเนี่ยเขาก็จะรู้กันนะคะ แลดูดีเลย ให้ดูนะคะ มิวเห็นไหมมิวโอ้ยอย่าล่วงนะคะ เหมือน เห็นอยู่เนาะ
สินค้าได้ในราคาศูนย์บาท
อันนี้ก็คือเหมือนเริ่มเริ่มที่จะ อ่า ร้อนขึ้นมา ก็จะใส่ใส่ไป อันนี้เราจะทานกันสองคนนะคะกับน้องหมิวเนาะ จะบอกว่าหอมมากเลยหมิว หอมมากหอมมาก เพื่อนจอยลองไปทำเมนูนี้ดูนะ มันเป็นเมนูแบบ เพื่อสุขภาพอ่ะเนาะ
ไม่ค่อยเห็นหม้อ
อร่อยอร่อย ฮะ
เห็นหม้อครึ่งเดียว
เห็นหม้อครึ่งเดียว
โอเคเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้เฮาบ่เหงาเมื่อช่วงหนึ่ง
อ่าฮะเต็มเต็มเลย
ชัดอยู่เนาะ
ค่ะ
โอเค
เออหอม
หอมเนาะ บิวบอกว่าหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทอันนี้ใส่เก็บไว้เพราะว่า แล้วเราก็จะใส่แบบ แบบละเอียดเข้าไปด้วย อันนี้ก็คือจะไม่มี จะไม่มีผลไม้หรือว่าธัญพืชก็จะเป็นแต่ข้าวโอ๊ต ที่แบบ ละเอียดนะคะ อันนี้เมนูนี้เด็กๆทานได้นะคะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตา ก็รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็จะ ใส่ อันนี้ก็จะเป็น งานะคะ งาตัวนี้ก็จะเป็นโปรตีนที่ จากพืชนะคะ อันนี้จะใส่เพิ่มความ เอ่อหอมนะคะ มันก็จะเป็น มันจะเป็นงาบด เอ่อ เกจะบด คั่วงาขาวดำแล้วก็บดไว้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปรู้สึกว่า หอมไม่มิวหอมมากเลย หอมงา อันนี้นะคะก็ ใส่โปรตีนจากงา งาก็เป็นไขมันดีชนิดหนึ่งนะคะ มื้อนี้จะบอกว่าโปรตีนแน่นมาก คาร์บดีนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ เอ่อ เราก็จะใส่ผลไม้ไป ผลไม้ของเราก็จะมีแอปเปิล อันนี้น้องหมิวมาฝากแอปเปิล แต่ว่าอันนี้ของเก๊ก็จะใส่เป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมเซเว่นนะคะ ก็คือ สองลูก แล้วก็จะมีเม็ดเจียนะคะ เม็ดเจีย แล้วก็เม็ด เม็ดแฟกนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นธัญพืชกับ อ่า เขาเรียกว่า คือเราก็กินหลาย ซองนึงก็กินได้ได้นานมากเลยนะคะเราจะผสมเราจะใส่นิดเดียวเนาะ ก็จะมีลูกเกดมี อันนี้เป็นกิมมิคที่เราเอาสามารถโรย โรยเวลาเราทำเสร็จเราจะหั่นก่อน เดี๋ยวเราจะหั่น ผลไม้ของเราก่อน ทำไมพี่มาฟังเพลงอกหักคนน้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงให้ไหม
อ่ะเปลี่ยนเพลงให้หน่อย เราจะไม่ฟังเพลงอกหักนะเพราะเราไม่ได้อกหัก
Really?
Yes กล้วยนะคะเราจะหั่นกล้วย เอ่อมันจะเป็นกิมมิกนะเราจะใส่ตอน ที่เรา ที่เราเอาตักใส่ถ้วย เป็นแอปเปิ้ล ใครดูอยู่นะคะ เม้นมาหน่อยนะว่าทานอะไรนะคะมื้อเที่ยง ส่งรูปมาให้ดูก็ได้นะเดี๋ยวแนะนำแนะนำให้ว่าปรับยังไงทานยังไงได้นะคะเพื่อนจอยวันนี้ทานอะไรคะวันนี้มื้อเที่ยงวันนี้ทานอะไรคะ อย่าทำให้ใจเราเจ็บ จำไว้ โอเค อ่าถ้วยของเราเราจะใส่เป็นถ้วยกะลาเอ้ย เป็นถ้วยกะลานะคะเราจะใส่ถ้วยกะลานี่ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ พี่ขวัญใช่ไหมคะวันนี้เกตมาแนะนำเมนูอันนี้เป็นข้าวโอ๊ตใส่นมนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ใส่ไปเลย เป็นเมนูง่ายๆเพื่อสุขภาพนะคะ ไดเอททานได้ลดน้ำหนักทานได้หรือเพิ่มกล้ามทานดีนะคะ เมนูนี้โปรตีนแน่นมากแล้วก็ บอกเลยว่า หอมมาก จะบอกว่า หอม คือจะพูดยังไงอ่ะ มัน มันเป็นหอมนมแล้วก็ เราก็จะ เดี๋ยวขอชิมดูก่อน อืม อร่อยมาก อร่อยอ่ะ เราก็จะ ใส่ผลไม้ไป อันนี้ก็จะเป็น ใส่ แอปเปิ้ล ใส่แอปเปิ้ลไปนะคะ เราก็จะใส่แอปเปิ้ลเสร็จแล้วเราก็จะใส่กล้วย อ่ะคุณน้อง คุณน้องไป กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมก็จะเป็นคาร์บชนิดดีชนิดหนึ่งที่เรา ทานนะคะ มื้อ เราก็จะใส่ อันนี้รู้สึกว่าจะ กินได้นานมาก มื้อนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกเกด รวม อันนี้เป็น เขาเรียกว่าตระกูลเบอร์รี่นะคะ เราก็จะโรยลงไปเลย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์กรน่าสักอย่างหนึ่งอะไรนี่แหละค่ะ คือ คือเราก็ซื้อมาซองนึงเราก็แบ่งทานได้ห้าหกครั้งนะ อันนี้นะ เป็นธัญพืช อันนี้ก็จะเป็น เอ่อบลูเบอร์รี่โยเกิร์ต จะบอกว่าอันนี้ อันนี้รู้สึกว่ามันจะหวานนิดนึงนะอันเนี้ย เราจะใส่นิดเดียว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยอันนี้เป็น เม็ดเจียนะคะ เม็ดเจียเราก็จะ โรยลงไปเลยค่ะ คือจะบอกว่า เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่แบบว่ามื้อเที่ยงนะคะ เป็นมื้อเที่ยงเบาๆที่แบบ เราสามารถทำทานได้นะคะ เป็นโหมด ลดน้ำหนักหรือว่าเพิ่มกล้ามเนื้อก็ได้นะคะ ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ เป็น ก็เป็นอาหารคลีนครบห้าหมู่นั่นแหละหลักๆ คือเน้นสุขภาพนะคะ เน้นสุขภาพเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่มาฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจ นะคะ เมนูเพื่อสุขภาพก็ตามได้นะคะ ทุกๆเที่ยงจันทร์ถึงเสาร์เกก็จะมีเมนูมาแนะนำ โอเค ก็จะเป็นเมนูมาแนะนำกันนะคะ สามารถที่จะทำทานได้ง่ายๆ เพราะว่าเราเราพื้นที่จำกัดนะคะ พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมาก เราก็จะเลือกเมนูที่แบบง่ายๆทำทานได้ แล้วก็ แล้วก็เราสามารถ adapt apply ในสิ่งที่เราชอบได้ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ ดีต่อหุ่นของเรานะคะ ดีต่อกระเพาะลำไส้ของเรานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเลือกนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะสำหรับสำหรับเกสนะ แต่สำหรับคนอื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบแบบไหน แต่ว่าอาจจะชอบเหมือนกันคล้ายๆกันก็สามารถที่จะทำได้นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเมนูนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขออนุญาตทานก่อนเนาะมื้อเที่ยงนะคะ วันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมติดตามนะคะสำหรับ love like share ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย